สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันวันนี้ผมพีรวัฒน์ธรรมวงศ์และ ณัฐพัฒน์ช่างเงินนะครับ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเปรียบเทียบความคุ้มค่าคุ้มทุนระหว่างการใช้ยา Esketamine รูปแบบพ่นจมูกเปรียบเทียบกับการรักษาจิตเวชด้วยไฟฟ้า ในผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษาครับ ส่วนตัว outline นะครับ เราก็จะศึกษาผ่านตัว Model Based Simulation กลุ่มประชากรที่เราสนใจนั้นมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษา โดยมาตรการของเราก็คือตัว Esketamine รูปแบบพ่นจมูกเปรียบเทียบกับการรักษาจิตเวชด้วยไฟฟ้าหรือ อี ซี ที โดยตัวผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะได้เป็นตัวอัตราส่วนต้นทุนอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มหรือตัว ไอ เซอร์ ที่บอกว่ามันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ นิยามของโรคซึมเศร้าก็คือคนไข้นั้นมีภาวะดิ่งอยู่ในอารมณ์ครับ ซึ่งมีอาการต่อเนื่องกันตั้งแต่ สอง สัปดาห์ขึ้นไป และเมื่อต้นเหตุของความเศร้านั้นได้ถูกขจัดไปนะครับ ผู้ป่วยก็ยังไม่มีอาการที่ดีขึ้น ก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ โดยต่อมานะครับ เมื่อโรคผู้ป่วยโรคซึมเศร้านั้นได้รับการรักษาตั้งแต่ สอง รูปแบบขึ้นไป แล้วผู้ป่วยนั้นไม่ตอบสนองต่อการรักษา ก็จะถูกวินิจฉัยว่าเป็น ที อาร์ ดี หรือเป็นโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษาครับ โดยเรามี option สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษาอยู่ทั้งหมด หก option นะครับ โดย หนึ่ง เราจะเพิ่มตัวยานะครับ สอง คือเปลี่ยนยาแต่ยังอยู่ในกลุ่มเดิมนะครับ สาม ก็คือเปลี่ยนกลุ่มยา สี่ ก็คือ ให้ตัวยาอื่นร่วมด้วย เช่น ยาควบคุมอารมณ์ครับ ห้า ก็คือให้นักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุยร่วมด้วย หก ก็คือการรักษาจิตเวชด้วยไฟฟ้าหรือ ซี ที ที่เราจะพูดถึงกันนะครับ โดยการรักษาจิตเวชด้วยไฟฟ้าหรือ ซี ที นะครับ เป็นชุดการรักษามาตรฐานของประเทศไทยนะครับ ถูกบรรจุเข้า ชุดสิทธิประโยชน์นะครับทำให้ผู้ป่วยสิทธิ์ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ครับ แต่ในรูปนั้นสังเกตได้ว่ามี กะมีวิธีการรักษาที่ค่อนข้างน่ากลัวครับทำให้ผู้ป่วยหลายรายปฏิเสธต่อการรักษาครับ โดยต่อมานะครับ มีคนบางกลุ่มนะครับได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ก็คือตัวยา Esketamine รูปแบบพ่นจมูก ซึ่งมีผลว่าสามารถรักษา โรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษาได้ครับ โดยตัวยา Esketamine รูปแบบพ่นจมูกนั้นจะไป ยับยั้งตัวรับบางตัวทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการที่ดีขึ้นครับครับ จากการศึกษาและทบทวนวรรณกรรมพบว่ายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สนับสนุนว่าการใช้ยา Esketamine รูปแบบพ่นจมูกนั้น คุ้มค่าในบริบทของประเทศไทยหรือไม่จึงเกิดโครงงานนี้ขึ้นมาครับ โดยโครงงานนี้มีจุดประสงค์หลักอยู่ทั้งหมด สอง จุดประสงค์ก็คือ หนึ่ง เปรียบเทียบความคุ้มค่าว่ายา Esketamine นั้นคุ้มค่าหรือไม่นะครับ สอง ก็คือเราจะหาว่า factor ตัวไหนที่ส่งผลต่อ ไอ เซอร์ มากที่สุดครับ
ระเบียบวิธีวิจัยของเรานะครับผม อันนี้เป็นตัว Markov Model ที่เราใช้สำหรับการศึกษาครั้งนี้นะครับ โดยที่เราจะมองในมุมมองของสังคมนะครับผม แล้วก็มีตัว input parameter ที่ใส่เข้าไปจะเป็นตัว transition probability แล้วก็ค่าต้นทุนต่างๆนะครับผม ซึ่งจะมาจากการวิเคราะห์วรรณกรรมนะครับ โดยที่เราจะวิเคราะห์ข้อมูลผ่านตัว ICER นะครับผม โดยที่ ICER เนี่ยจะเท่ากับผลต่างของค่าต้นทุนหารด้วยผลต่างของคุณภาพชีวิตของคนไข้ครับผม แล้วก็เราจะแสดงผลออกมาผ่านตัว sensitivity analysis ก็คือจะแบ่งเป็น Tornado diagram กับ Monte Carlo simulation นะครับผม ผลการศึกษาของเรานะครับผมได้ค่าต้นทุนต่างๆนะครับผม อันนี้เป็นต้นทุนทางตรงนะครับผม แล้วก็ต้นทุนทางอ้อมดังนี้นะครับ แล้วก็ค่า transition probability ของยา Esketamine นะครับผม แล้วก็ค่า transition probability ของตัว อี ซี ที นะครับผม หลังจากนั้นเราทำ base case analysis นะครับผม แล้วก็ได้ตัวค่า ICER นะครับ ออกมาอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่หก บาทต่อ หนึ่ง ปีสุขภาวะนะครับผม แล้วก็สังเกตนะครับผมว่าตัว ICER ของเราเนี่ยครับผมจะอยู่ในควอไทล์ขวาบนนะครับผม ซึ่งแปลว่าให้คุณภาพชีวิตแก่คนไข้ที่มากกว่า แต่ว่ามีราคาแพงกว่านะครับผม แต่ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าอยู่ใต้เส้น willingness to pay ของประเทศไทยนะครับผม ซึ่งมีค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อ หนึ่ง ปีสุขภาวะนะครับผม หลังจากนั้นเรามาทำ Monte Carlo Simulation นะครับผม หมื่น รอบเพื่อที่เราจะหาเปอร์เซ็นต์ความคุ้มค่าออกมานะครับผม ซึ่งก็ได้ออกมาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นเรามาทำ Tornado Diagram ครับผม เพื่อที่จะรู้ว่าตัวปัจจัยไหนนะครับผมที่มีผลต่อ ICER ของเรามากที่สุด Top ห้า แรกเนี่ยผมก็จะสังเกตว่าอันดับหนึ่งครับผมก็คือจะเป็นราคาของ Esketamine นะครับผมที่มีผลมากที่สุดสี่อันดับรองลงมาจากตัวราคาของ Esketamine เนี่ยครับสังเกตว่าจะเป็นค่าของตัว transition probability นะครับผมซึ่งเป็นค่าที่เราจับต้องไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า นอกจาก top ห้า นี้รองลงมาที่เราสามารถจับต้องได้ก็จะเป็นตัวค่าเสียโอกาสของคนไข้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเรามีการให้ยาอื่นควบคู่กับการใช้ยา Esketamine ไปด้วยนะครับก็จะสามารถลดส่วนของตรงนี้ลงมาได้นะครับผมสังเกตว่าตัว Monte Carlo Simulation ของเราเนี่ยครับผมจะมีปลายที่ค่อนข้างฟุ้งเป็นผลมาจากตัว transition probability ของเราที่มีค่าความไม่แน่นอนค่อนข้างมากนะครับผมซึ่งเกิดจากที่เรานำงานวิจัยจากต่างประเทศแล้วมาเปลี่ยนเป็นบริบทของไทยทำให้มันมีค่าความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นมาตามครับผมก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนจากตัว Tornado diagram ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่า transition probabilities นะครับผมมันมีผลต่อตัว ICER ของเราค่อนข้างมากครับผมก็จากงานวิจัยของต่างประเทศทั้งประเทศสหราชอาณาจักร และก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมที่เขาทำการเปรียบเทียบความคุ้มค่าคุ้มทุนของยา Esketamine นะครับผมดูที่ประเทศสหราชอาณาจักรก่อนนะครับผมเขาเปรียบเทียบตัวยา Esketamine รูปแบบฉีดเทียบกับ อี ซี ที นะครับผมเขาได้ผลว่า อี ซี ที เนี่ยครับผมมันมีความคุ้มค่าคุ้มทุนมากกว่า อาจจะเป็นผลเนื่องมาจากตัว Esketamine รูปแบบฉีดเนี่ยครับผมมัน ค่อนข้างมีราคาที่แพงกว่านะครับผมเขาก็เลยในมุมมองของประเทศสหราชอาณาจักรเขาเลยมองว่าตัว อี ซี ที มีความคุ้มค่าคุ้มทุนที่มากกว่าครับผมแล้วก็ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมเขาเปรียบเทียบ Esketamine รูปแบบพ่นจมูกเทียบกับยาต้านเศร้ารูปแบบกินครับผมซึ่งผลก็ออกมาว่ายาต้านเศร้ารูปแบบกินเนี่ยครับผมมีความคุ้มค่าคุ้มทุนที่มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีราคาที่ถูกกว่านั่นเองครับผมข้อจำกัดของโครงงานเรานะครับผมเนื่องจากค่า transaction probabilities และก็ค่าอรรถประโยชน์เนี่ยครับเราเก็บมาจากงานวิจัยของต่างประเทศเนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับเนี่ยครับผมไม่มีการศึกษาทางด้านนี้เท่าสักเท่าไหร่ก็เลยโครงงานของเราเนี่ยผมถือว่าเป็นโครงงานแรกๆที่ศึกษาทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการสนับสนุนนะครับผมให้ประเทศไทยนะครับผมทำงานวิจัยเกี่ยวกับด้านจิตเวชมากขึ้นนะครับผมแล้วก็แต่ว่าถึงจะเก็บมาจากต่างประเทศนะผมก็ยา Esketamine เนี่ยผมมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีเพราะว่าเราแปลงให้เป็นบริบทของประเทศไทยแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราจะพิจารณาการนำยา Esketamine รูปแบบพ่นจมูกนะครับผมเข้ามาในประเทศไทยนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องทำ budget impact analysis ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมก็คือเราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงค่าต้นทุนที่จับต้องไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เนื่องจากการศึกษานี้มันเป็นการศึกษาที่มีเวลาค่อนข้างจำกัดครับผมเราเลยไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องนี้ครับสรุปผลนะครับผมเรามีมาตรการใหม่ที่นำเข้ามาเปรียบเทียบนะครับผมก็คือ Esketamine nasal spray ผ่านการเปรียบเทียบโดยใช้ เอช ที เอ บวกกับตัว sensitivity analysis นะครับผมแล้วก็ได้ผลออกมาว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ควรที่จะถูกนำเข้าสู่ตัวบัญชียาหลักของประเทศไทยครับผมขอบคุณครับ